สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจโควิดกันนะคะ โดยที่เราจะทำเองนะคะ จะมีแผ่นตรวจนะคะ เราเพิ่งซื้อมานะคะ แบบแหย่ในจมูกนะคะ หลอดนี้จะเป็นหลอดน้ำยาค่ะ อันนี้จะเป็นฝาจุกนะคะ เวลาเรานำเชื้อเข้าไปในนี้แล้ว แล้วเราก็เอาใส่ไปในนี้นะคะ จะมีน้ำยาเนี่ยค่ะ ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มปฏิบัติการกันเลยค่ะ คนนี้นะคะ เดี๋ยวเผื่อมีเชื้อนะคะ เดี๋ยวเราใส่แมสนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราฉีกก่อนเลยนะคะ
รู้เลยป่ะรู้เลย เท่าไหร่แพงไหมเนี่ย300
อันนี้เป็นการตรวจแบบ swab
อ๋อ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้จะเป็นผงกันชื้นค่ะ อันนี้จะเป็นหลอดนี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ
ตรวจแบบ swab รู้ผลทันที
ตรวจแบบสเวฟรู้ผลทันที เดี๋ยวเราฉีกนะคะ
อืม
ด้ามจับนี่นะคะ
แย่จมูกไหม
แล้วเรานะคะ จะแหย่ให้สุดนะคะ เราแค่จับไว้นะคะ กรุณาถอดแมสด้วยนะคะ แล้วเราจะลองวัดนะคะว่ามันจะขนาดไหนนะคะ
โอ้โห
เห็นหรือเปล่าคะ ว่าเลยหัวอีกค่ะ
เฮ้ยสุดจริงๆเลยเหรอ
เลยหัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อืม
เสียวเลยว่ะ
เอาข้างไหนดีคะ ข้างไหนดีคะ มานะคะ เดี๋ยวเรามากันเลยนะคะ เบาๆค่ะ อย่ากระตุกค่ะ อันนี้คือต้องหมุนหมุนเข้าไปนะคะ หมุนหมุนเข้าไปจนถึงด้ามจับเลยค่ะ อ๋อ นี่ด้ามจับแค่ตรงนี้ก็
เจ็บนะ แต่ตอนที่ตรวจก็โหไปตรวจทันทีแล้ว
นี่นะคะจะได้เชื้อมาแล้วนะคะ แต่เราไม่ให้เข้าใกล้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเกิดอันตรายได้นะคะ เราแหย่เข้าไปจนสุดด้ามเลยนะคะ ด้ามของเขานะคะ แล้วเราก็แหย่เข้าไปในน้ำนะคะ แหย่เข้าไปในน้ำค่ะ
โอ้ย
ตรวจเคยตรวจแล้ว
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เพื่อความชัวร์ของเรานะคะ
สุดเลย
เพื่อความชัวร์ของเรา ตอนแรกนะคะ แมวน้อยเข้าใจผิดเองค่ะ นึกว่าแหย่ไปสุดนี่นะคะ ที่ไหนได้ มันทำไมไม่เข้าสักที ที่ไหนได้มันแค่จุดตรงนี้เองค่ะ ร้องไห้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะคะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะ เอาที่เราอันนี้ไว้แล้ว นะคะ ใส่ไปในนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะเขย่าเขย่านะคะ เขย่าเชื้อค่ะ นะคะ เขย่าเชื้อก่อน เดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราเทน้ำเชื้อเข้าไปในนี้นะคะ เทแล้วเราใช้ฝาปิดนะคะ ค่ะแล้วก็หยดลงไปในนี้เลยค่ะ มือสั่นนะคะ ค่อยๆค่ะ ดูซิว่าจะขึ้นสีอะไรนะคะ เดี๋ยวรอผลก่อนนะคะ วิ่งขึ้นไปแล้วค่ะวิ่งขึ้นไปแล้วนะคะ
อันนึงมันตรวจได้คนเดียว
สีจางมากเลยนะคะตอนนี้นะคะ แสดงว่าปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเรารอดูสักครู่นะคะ เมื่อกี้แหย่เข้าไปลึกมากเลยค่ะ อันนี้เพื่อความสบายใจของเรานะคะเราก็เลยซื้อมาตรวจเองนะคะในราคา390 บาทนะคะ โอเคค่ะ ปลอดภัยแล้วค่ะ
1 ขีด ยังไง
หนึ่งขีดแต่จางมาก
1 ขีด
2 ขีดเป็นฮะ
ใช่ค่ะ2 ขีดเป็นค่ะ นี่นะคะ จางมากเลยค่ะเห็นไหมคะ สรุปเราปลอดภัยแล้วนะคะ ปลอดภัยค่ะ และเพื่อความชัวร์อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปตรวจกับหมอนะคะที่โรงพยาบาลนะคะแต่ณตอนนี้คือ ขึ้นแค่ขีดเดียวนะคะเดี๋ยวเรารอสักครู่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ปวดหัวเลย มายืนเบิ่งกันขึ้น2 ขีดแล้ว
<laughs> อันนี้เราเก็บเลยนะคะ เดี๋ยวเรานำไปทิ้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะคะ ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะคะ อันนี้เสร็จแล้ว นี่ค่ะ อาการของคนไม่เจอโรคโควิดนะคะ เดี๋ยวเรา เอาทิ้งเลยนะคะ เราถ่ายรูปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งได้เลยค่ะ ถ่ายไว้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราตรวจเองที่บ้านนะคะ ปลอดภัยค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย